สวัสดีครับขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอข่าวสารฟุตบอลต่างประเทศนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันรายการของเราจะอัพคลิปลง YouTube ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลาประมาณบ่ายโมง ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันเข้ามาดูคลิปของเรากันเยอะๆนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ วันนี้เรามีข่าวเรื่องการลักพาตัวพ่อแม่ของลุยดิอาสนักเตะของทีม liverpool มาฝากกันและมีข่าวการยกเลิกเกมการแข่งขันลีกเอิงฝรั่งเศสระหว่างทีมโอลิมปิกมาร์เซย์เปิดบ้านรับมือกับโอลิมปิกลียองมาฝากกันด้วยส่วนตอนนี้เรามาดูผลบอลที่ลงเล่นกันเมื่อวานนี้กันก่อนดีกว่าเมื่อวานนี้บอลห้าลีกหลักลงสนามกันอย่างมากมายเหมือนเดิมคู่ที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ระหว่างทีมปีศาจแดง manchesterunited เปิดบ้านเจอกับทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้รูปเกมครึ่งแรกในช่วงสิบนาทีแรกทีมปีศาจแดงทำได้ดีกว่าแต่หลังจากนั้นทีมเรือใบเริ่มตั้งหลักได้เริ่มทำเกมได้ดีขึ้นเรื่อยๆจนมาได้ประตูขึ้นนำก่อนจากลูกจุดโทษในนาทีที่ ยี่สิบหก จากจังหวะที่ทีมเยือนได้ลูกฟรีคิกทางริมเส้นฝั่งขวามือระยะประมาณ สี่สิบ หลาพวกเขาเปิดบอลมาที่ปากประตูทีมปีศาจแดงรามุสฮอยลุนที่ลงมาช่วยทีมดึงเสื้อโรดรีผู้เล่นของทีมเยือนในกรอบเขตโทษและเมื่อกรรมการในสนามได้ดูภาพจาก วี เอ อาร์ แล้วเขาได้ชี้ให้ทีมเยือนได้ลูกจุดโทษและก็เป็นฮาลันที่ยิงลูกจุดโทษนี้เข้าไปทำให้ทีมเยือนนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากนั้นรูปเกมของทีมเยือนก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ทีมปีศาจแดงก็ได้จังหวะสวนกลับหลายครั้งเหมือนกันแต่ทั้งคู่ก็ทำอะไรกันไม่ได้จบครึ่งแรกเป็นทีมปีศาจแดงตามหลังทีมเรือใบสีฟ้าศูนย์ประตูต่อหนึ่งเปิดฉากครึ่งหลังมาได้แค่สี่นาทีทีมปีศาจแดงก็มาเสียประตูที่สองจนได้จากจังหวะที่เบร์นาโดซินวาได้บอลทางฝั่งซ้ายก่อนที่จะกระชากไปสุดเส้นหลังฝั่งแมนยูแล้วตักบอลมาที่ปากประตูและเป็นทางฮาลันกระโดดโหม่งทำประตูที่สองให้ทีมเยือนและเป็นประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้จากนั้นรูปเกมก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนโดยสิ้นเชิงประตูที่สามของทีมเยือนมาจากจังหวะที่โรดรีได้บอลตรงนอกเขตโทษตรงเส้นสามสิบห้าหลาหน้าปากประตูเขาเลือกที่จะยิงไกลบอลพุ่งจะเข้าประตูอยู่แล้วแต่โอนาน่าพุ่งปัดบอลออกมาได้แต่บอลก็ไปเข้าทางฮาลันทางขวามือก่อนที่เขาจะเปิดบอลผ่านหน้าปากประตูและก็เป็นฟิลโฟเดนวิ่งเข้ามาแปบอลตรงหน้าปากประตูเข้าไปในนาทีที่แปดสิบหลังจากนั้นทั้งคู่ต่างก็ทำอะไรกันไม่ได้และเมื่อหมดเวลาการแข่งขันก็เป็นทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาชนะทีมปีศาจแดงสามประตูต่อศูนย์ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นๆลีกอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับส่วนตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันก่อนดีกว่า ข่าวแรกประจำวันนี้เป็นข่าวการลักพาตัวพ่อแม่ของลุยดิอาสนักเตะของทีมหงส์แดงเมื่อวานนี้ได้มีการรายงานข่าวที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้มีกลุ่มผู้ก่อการร้ายติดอาวุธได้จับพ่อแม่ของลุยดิอาสนักเตะของทีม liverpool พวกเขาถูกลักพาตัวในเขตเทศบาลเมืองบารังกังประเทศโคลัมเบียและในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมากุสตาโวเปโดร ประธานาธิบดีประเทศโคลัมเบียได้ออกมากล่าวว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการช่วยเหลือซิเลตนิตมารุลันดาแม่ของนักเตะได้อย่างปลอดภัยแล้ว แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงตามหาตัวหลุยมานูเอลดิแอสพ่อของนักเตะยังไม่เจอ ในเวลาต่อมาพลเอกวิลเลียมซาลามังกา ผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจแห่งชาติโคลอมเบีย ได้ออกมากล่าวถึงรายละเอียดเพิ่มเติมว่า เราได้เจอตัวแม่แล้ว เธอปลอดภัยดี เธอมีอาการหวาดกลัวเล็กน้อยแต่เธอสบายดี คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์พาพ่อออกจากโรงพยาบาล ทางเราได้ตั้งด่านสกัดไว้ตามจุดเส้นทางต่างๆ ที่คาดว่าคนร้ายจะขับรถผ่านแล้ว และเราสามารถระบุตัวบุคคลบนรถจักรยานยนต์ได้แล้วด้วย ทางสหพันธ์ฟุตบอลโคลัมเบีย ได้ออกมากล่าวแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และได้เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ทำการช่วยเหลือพ่อของนักเตะโดยเร็วที่สุด ส่วนสโมสร liverpool ได้ออกแถลงการณ์โดยมีใจความว่า พวกเราได้รับรู้และตระหนักถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้แล้ว พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องนี้จะคลี่คลายอย่างปลอดภัยและโดยเร็วที่สุด ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโคลัมเบียได้มีการออกประกาศว่า จะให้รางวัลนำจับ สองร้อย ล้านเปโซกับบุคคลใดก็ตาม ที่ให้เบาะแสข้อมูลสำคัญในการช่วยเหลือพ่อของลุยดิอาสนักเตะของทีม liverpool ทางช่องของเราก็ขอเอาใจช่วยให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ช่วยเหลือพ่อของนักเตะให้กลับมาอย่างปลอดภัย และโดยเร็วที่สุด ถ้ามีข้อมูลอัปเดตใหม่ๆ เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ข่าวต่อไปเป็นข่าวการยกเลิกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส เมื่อวานนี้ตามโปรแกรมลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่ สิบ คู่ระหว่างทีมโอลิมปิกมาร์เซย์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน ของทีมโอลิมปิกลียอง ซึ่งจะแข่งเป็นคู่ดึกของคืนวันอาทิตย์ แต่บอลคู่นี้ได้ถูกยกเลิกก่อนที่เกมคู่นี้จะลงทำการแข่งขัน เนื่องจากรถบัสที่มีนักเตะและสตาฟโค้ชของทีมโอลิมปิกลียองที่กำลังเดินทางเข้าสนาม ได้ถูกแฟนบอลของทีมโอลิมปิกมาร์เซย์ล้อมรถไว้ และมีแฟนบอลส่วนหนึ่งได้ขว้างก้อนหินปาเข้าใส่กระจกด้านข้างรถจนแตก ส่วนแฟนบอลมาร์เซย์อีกส่วนหนึ่งได้มีการขว้างปาขวดเบียร์และแก้วน้ำเข้าไปในช่องหน้าต่างบานที่ถูกโดนหินปาใส่จนแตก และได้มีขวดเบียร์บางส่วนได้แตกก่อนที่จะเข้าไปในตัวรถ ทำให้เศษแก้วปลิวเข้าไปในตัวรถ ปลิวเข้าไปแทงปักตามหน้าตาและตามร่างกายของฟาบิโอกรอสโซผู้จัดการทีมโอลิมปิกลียอง จนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ จนต้องส่งเขาเข้าห้องพยาบาลฉุกเฉิน เพื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนที่จะส่งตัวเขาไปที่โรงพยาบาลต่อไป และจากเหตุการณ์นี้ทำให้คณะกรรมการควบคุมการแข่งขัน ได้มีการประกาศยกเลิกการแข่งขันในนัดนี้ ภายหลังจากที่มีการยกเลิกการแข่งขันแล้ว ทางทีมลียองได้มีการออกแถลงการประกาศว่า ทางเรารู้สึกเสียใจที่สถานการณ์ประเภทนี้เกิดขึ้นทุกปีในมาร์เซย์เราอยากขอเชิญชวนเจ้าหน้าที่ให้ติดตามความร้ายแรง และการทำซ้ำของเหตุการณ์ประเภทนี้ ก่อนที่โศกนาฏกรรมที่ร้ายแรงยิ่งกว่านี้จะเกิดขึ้น ข่าวต่อไปเป็นข่าวตลาดซื้อขายนักเตะของทีม chelsea ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า ในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ ทีม chelsea มีความต้องการที่จะเสริมทัพสองตำแหน่งด้วยกัน ตำแหน่งแรกคือนักเตะกองหน้า ซึ่งมันไปสอดคล้องกับคำพูดหลังเกมของมอริซิโอ โปเชติโนผู้จัดการทีม chelsea ในเกมที่ทีม chelsea แพ้คาบ้านต่อทีมเบรนท์ฟอร์ดศูนย์ประตูต่อสองว่า พวกเราต้องการความเฉียบขาดให้มากกว่านี้ ถ้าพวกเราทำไม่ได้ความมั่นใจมันก็จะลดลง อันที่จริงเราโชคร้ายที่ขาดคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู เพราะว่าเขายิงประตูได้มากมายที่บุนเดสลีกา และเขาได้รับอาการบาดเจ็บช่วงปรีซีซั่น ส่วนนิโคล่าแจ็กสันเขายังเด็กอยู่และเขาจะต้องใช้เวลาในการปรับตัว และอีกหนึ่งตำแหน่งที่ฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าทีม chelsea อยากได้ในตลาดหน้าหนาว นั่นก็คือตำแหน่งกองหลัง เนื่องจากทีม chelsea อาจจะเสียเทรเวอร์ซาโลบาในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ เพราะถึงแม้ตัวนักเตะยังอยากที่จะอยู่กับสโมสร chelsea ต่อไป แต่ตัวนักเตะก็ยังอยากที่จะมีโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอด้วย ซึ่งทีม chelsea ให้นักเตะไม่ได้ แต่ว่าฟาบริซิโอโรมาโนยังไม่ได้ระบุชื่อนักเตะกองหน้า และนักเตะกองหลังที่ทีม chelsea ต้องการ ข่าวต่อไปเป็นข่าวควันหลงจากเกมเอลกลาซิโก นัดที่ทีมบาร์เซโลนาแพ้คาบ้านต่อทีมชุดขาวเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อสอง หลังจากจบเกมแล้ว โอเรเลียงชูอัลเมนีนักเตะมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติฝรั่งเศส อายุ ยี่สิบสาม ปีของทีมเรอัลมาดริดทีมในลีกลาลิกาสเปน ได้รับอาการบาดเจ็บที่เท้า และในภายหลังจากที่นักเตะได้เข้ารับการตรวจอย่างละเอียดแล้ว ทางทีมแพทย์ได้ลงความเห็นว่านักเตะได้รับอาการบาดเจ็บกระดูกฝ่าเท้าซ้ายแตก และได้รับการคาดการณ์กันว่า นักเตะจะต้องพักรักษาตัวนานประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์เลยทีเดียว ต้องมาคอยดูกันว่า การที่จะต้องขาดนักเตะรายนี้ประมาณ สอง เดือน จะทำให้ผลงานของทีมชุดขาวจะตกลงไปหรือไม่ เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ